ถ้างั้นพระพรของพระเจ้าไม่ได้จะหล่นลงมาโดยอัตโนมัติเหมือนคุณไปนั่ง อยู่ใต้ต้นส้ม คุณจะรอให้ส้มมันหล่นลงมาคุณอาจจะต้องรออีกนาน มันอาจจะไม่หล่นก็ได้ แต่คุณสามารถเด็ดได้โดยความเชื่อ และโดยความเชื่อฟังในพระวจนะของพระเจ้า เอาละครับประการที่หนึ่งคุณจะต้องปฏิเสธที่จะทุกข์ร้อนพระคัมภีร์บอกว่าอย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆเลยไม่ว่าในเวลานี้กองทัพอียิปต์ประชิดอิสราเอลแล้วพระเจ้าก็ตรัสว่าอย่ากลัวเลย อย่ากระวนกระวายเลย เพราะพระองค์จะช่วยกู้คุณ เอเมน ประการที่สองก็คือให้ละ บรรดาความกระวนกระวายของคุณเอาไว้ หากคุณมีความกระวนกระวายเกี่ยวกับเรื่องใดๆอยู่ในชีวิตของคุณ จงนำไปละไว้กับพระเจ้า คำว่าละในที่นี้ในภาษากรีกนั้นยังแปลอีกคำหนึ่งได้ว่าเป็นการเขวี้ยงไปให้ไกล ให้คุณนึกภาพนะครับว่าพระเจ้ารับอยู่อีกฝั่งหนึ่ง <laughs> คุณเขวี้ยงให้สุดแรงเกิดให้ไกลจากตัวคุณให้มากที่สุด และพระเจ้าจะรับอยู่อีกฟากหนึ่ง และเมื่อรับแล้วอย่าตามไปเอาคืน ปัญหาของพวกเราก็คือเมื่อเราอธิษฐาน เราทูลขอให้พระองค์รับเอาปัญหาของเราไปแต่ในที่สุดแล้ว หลังจากที่เราอธิษฐานเสร็จเราลุกขึ้นเรากอบเอาปัญหาทั้งหมดใส่ถุงแล้วก็เก็บแบกกลับไป ถ้าปัญหายังอยู่ที่สัมภาระของคุณถ้าคุณยังแบกมันอยู่แสดงว่าปัญหาเหล่านั้นไม่ได้อยู่กับพระเจ้า เพราะถ้าอยู่กับพระเจ้าแล้วคุณไม่สามารถแบกมันไว้ได้อีกต่อไปแต่หากอยู่กับคุณนั่นหมายความว่าไม่ได้อยู่กับพระเจ้า ถ้าจะมอบให้มอบแค่ไหนพระคัมภีร์บอกจงละบรรดา บรรดาคือคำว่าทั้งหมด ให้ละความกระวนกระวายทั้งหมดที่คุณมีไว้กับพระเจ้าหากเพียงคุณทำตามข้อนี้ได้คุณจะเป็นคริสเตียนที่มีความชื่นชมยินดีอยู่เสมอ พี่น้องครับคนที่ไม่มีความกระวนกระวายอยู่ในชีวิตเลยแม้แต่นิดเดียวเขาควรจะเป็นคนที่มีความสุขที่สุดในโลก ในเวลานี้มีคนมากมายที่มีทรัพย์สมบัติมากมาย แต่เขามีความกังวลมาก จากสถานะ ทางการเงินจากเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจ ก็นอนไม่หลับนะ บางคนมีเงินมาก ภายในไม่กี่เดือนต่อมากลับกลายเป็นคนที่ติดลบเป็นพันล้าน ล้มละลาย แต่เรื่องแบบนี้เราไม่ต้องห่วง พระเจ้าจะ ดูแลเราได้ เอเมน เอาละครับจงละบรรดาความกระวนกระวายของท่านไว้กับพระองค์เพราะพระองค์ทรงห่วงใยท่าน หลายคนที่ไม่ยอมละทั้งหมด ก็จะ พลาดจากการห่วงใยของพระเจ้า ไม่ว่าพระเจ้าจะห่วงใยเขามากขนาดไหนถ้าไม่ละทั้งหมดเขาจะไม่มีประสบการณ์กับความห่วงใยของพระเจ้า คำอธิษฐานดังต่อไปนี้ไม่ใช่สิ่งที่ผมแต่งขึ้นมาเองแต่เป็นสิ่งที่คุ้นหูกันดีท่ามกลางคนที่เชื่อมานานแล้ว ที่นี่มีใครเชื่อมานานแล้วก็คงจะคุ้นเคยกับคำอธิษฐานดังต่อไปนี้พระบิดาเจ้าข้า ภาระที่พระองค์ประทานให้กับข้าพระองค์นั้นมันใหญ่เหลือเกิน เกินกว่าที่ข้าพระองค์จะแบกไหว ข้าพระองค์ขอเพียงอย่างเดียวเท่านั้น ข้าพระองค์พอจะแบกรับได้ ส่วนหนึ่ง แต่ส่วนที่ลูกข้าพระองค์แบกไม่ไหวขอพระองค์ทรง แบกไปจากลูกเถิด และส่วนที่เหลือขอพระองค์ประทานพระคุณให้ข้าพระองค์มีกำลังที่จะแบกมันต่อไปได้ ถามว่าคำอธิษฐานแบบนี้มันทะลุเพดานขึ้นไปไหม พระเจ้าทรงโปรดฟังไหม แต่นี่คือคำอธิษฐานของคนทั่วโลก ฟังดูถ่อมใจฟังดูไพเราะฟังดูคำราชาศัพท์นี้ครบถ้วนหมด แต่เป็นคำอธิษฐานที่ไม่มีผลใดๆทั้งสิ้น พระคัมภีร์บอกให้ละทั้งหมดถ้าคุณไม่ละทั้งหมดไม่ต้องไปอธิษฐานกับพระเจ้า แรงไปไหมครับ ฮะ พระคัมภีร์บอกว่าให้เรารักพระเจ้าสุดจิตสุดใจสุดกำลังและสุดความคิด และพระเยซูตรัสว่าเรารักพระเจ้าได้โดย ประพฤติตามพระบัญญัติของพระองค์และหากพระองค์บัญญัติให้ละทั้งหมดและคุณรักพระองค์จริงคุณต้องละทั้งหมด อย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆเลยเรื่องเดียวได้ไหม จงละ ความกระวนกระวายทั้งหมด เก็บไว้สักนิดนึงไว้กังวลต่อได้ไหม ไม่ได้ พี่น้องผมมีคำถามนิดนึง ที่พระเจ้าบอกไม่ให้เรากระวนกระวายไม่ให้เครียดไม่ให้เครียดไม่ให้ทุกข์ร้อนนั่นหมายถึงพระองค์ต้องการให้เราเจอปัญหาลักฆ่าและทำลายเราอย่างสงบหรือเปล่า ฮะ พระองค์ต้องการเห็นเรา ไม่มีอาหารกินอย่างสงบหรือเปล่า วันนี้ไม่มีกิน ไม่ได้กินอะไรมา4 วันแล้ว ฮะ ไม่มีอะไรดื่ม พระองค์ต้องการให้เรา อดน้ำตายอย่างสงบหรือเปล่าพระคัมภีร์ห้ามกระวนกระวายโอเคฉันจะ อด คอแห้งตายอย่างสงบ ใช่หรือเปล่า การที่พระองค์บอกให้คุณละทั้งหมดไว้กับพระองค์เพราะพระองค์จะแก้ไขให้คุณ พระองค์ห่วงใยคุณพระองค์จะตอบคำอธิษฐานของคุณพระองค์จะเพิ่มเติมสิ่งสารพัดเข้ามาในชีวิตคุณแต่พระองค์จะทำสิ่งดังกล่าวไม่ได้ถ้าคุณไม่ทำตามเงื่อนไขของพระองค์ ไม่ว่าคุณจะอธิษฐานมากขนาดไหนก็ตามถ้าคุณไม่ละความกระวนกระวายคุณปล่อยให้มันอยู่ความกระวนกระวายนั้นจะรัดพระวจนะพระวจนะจะไม่เกิดผลนั่นหมายถึงคุณจะไม่ได้ผลเมื่อคุณอธิษฐาน ถัดไปขั้นที่3นะครับ การไม่กระวนกระวายยังไม่พอ หลายคนนะครับ พออ่านถึงแค่นี้แล้วรู้สึก โอเค ฉันไม่กระวนกระวายแล้ว จบหรือเปล่า ไม่จบนะ กลับไปดูฟิลิปปีบทที่4ข้อ6อีกครั้งหนึ่ง อย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆเลย แต่จงทูลเรื่องความปรารถนาของท่านทุกอย่างต่อพระเจ้า ด้วยการอธิษฐานการวิงวอน ไม่กระวนกระวายยังไม่พอคุณต้องทูลต่อพระเจ้าด้วย หลายคนอธิษฐานอยู่ชั่วโมงนึงยังไม่ได้ทูลอะไรทั้งสิ้น หลายคนอธิษฐานด้วยคำที่ไพเราะมีสัมผัสนอกสัมผัสในคำราชาศัพท์ครบถ้วน แต่ไม่ได้ขออะไรสักอย่าง พี่น้องครับ ทูลทุกอย่างที่คุณปรารถนา บางครั้งเราเกรงอกเกรงใจนะครับ จะทูลอะไรกับพระเจ้า แต่เราไม่ค่อยเกรงใจเวลาเราอยู่กับคนในครอบครัวเรา ไหนไปเอาน้ำมาให้หน่อยดิ ไปซื้ออาหารมาให้หน่อย <laughs> ไปทำนู่นนี้ ไปทำนี่ดิ ทำนั่นดิ แต่เราไม่กล้าบอกกับพระเจ้าว่าเราต้องการอะไร ทำไมเราไม่ทูลต่อพระองค์ล่ะครับ ว่าเราต้องการอะไรบ้าง พระคัมภีร์บอกเราทูลได้กี่เรื่อง ทุกอย่างเลยเหรอ มันอยู่ในพระคัมภีร์คุณด้วยเหมือนกันใช่ไหม <laughs> แสดงว่าพระเจ้าอยากคุยกับคุณมากนะ บางคนเนี่ยปรารถนาเยอะมากเลย คุณนั่งคุยคุณนั่งขอทั้งวันพระเจ้าก็ไม่เบื่อ พระเจ้ามีทุกอย่างให้คุณนั่นแหละ ถึงได้เรียกคุณมาขอทุกอย่าง บางคนบอก โอ้ยไอ้พวกเนี้ยเชื่อผิด ได้แต่ขอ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  รู้ไหมว่าการขอพระเจ้าคือการทำตามคำสั่งพระองค์นะ คุณจะคิดว่ายังไงถ้าเกิดผม สอนลูกว่าอย่ามาขอนะ ต่อไปนี้ แล้วผมไม่ให้อะไรเขาเลย ผมเป็นพ่อที่ดีไหมนะ โดยธรรมชาติแล้วพ่อคือผู้ให้ และพ่อต้องการให้ลูกมาขอสิ่งที่ต้องการ และพ่อก็พร้อมจะให้ พระเจ้าทรงเป็นความรัก และความรักแสดงออกโดยการให้ พระองค์เตรียมสิ่งสารพัดให้กับคุณแล้ว และพระองค์สั่งให้คุณมาทูลความปรารถนาทุกอย่างของคุณต่อพระองค์ คุณสามารถมาทูลขอได้โดยการอธิษฐานและการวิงวอน บางเรื่องไม่ใช่เรื่องเร่งด่วนคุณอธิษฐานได้ บางเรื่องเป็นเรื่องที่เร่งด่วนถึงความเป็นความตาย คุณสามารถวิงวอนได้ เวลาเราอธิษฐาน ก็เปรียบได้กับการเราขอความช่วยเหลือจากคนอื่น บางทีนะครับ เรื่องมันยังไม่ได้เดือดร้อนมาก เราก็อาจจะพูดคล้ายๆแบบนี้ คุณครับ คุณช่วยผมเรื่องนี้ได้ไหม แต่ถ้าสมมุติว่ามันเป็นเรื่องที่แบบแย่มากๆแล้วคุณอาจจะ ขอแตกต่างไปจากเดิมก็ได้ สมมติคุณไม่ได้กินข้าวมา4วันไม่ได้กินน้ำมาเลย แล้วคุณเจอใครสักคนที่น่าจะช่วยได้ ผมเชื่อว่าคุณคงไม่เดินเข้าไปอย่างนี้หรอก <sighs> ไม่รู้คุณจะให้ ฉันยืมเงินก่อนสัก100ได้ป่ะ คุณคงจะพูดทั้งน้ำตานะ อาเมน และโดยเฉพาะถ้าเกิดคนในครอบครัวคุณ ก็เดือดร้อนตามคุณไปด้วยเนี่ย คุณอาจจะต้อง